สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ วันนี้นะครับไลน์เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนท์ที่ใหม่ที่มีชื่อว่าอุปกรณ์เขียนแบบโล่ซูเปอร์อันตราเข้ามานะครับไปเราไปดูความสามารถของจี้ใหม่กัน เนี่ยนะจี้ใหม่นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบโล่ซูเปอร์อันตรานะ มีเข้ามา 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับ มีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน Dark นะ เราไปดูความสามารถของเวอร์ชัน Dark กันเลยนะครับ เมื่อก่อสร้าง 3 หลังเนี่ยก็จะมีโอกาส 50 เปอร์ย้ายไปจุดยืนนะ ถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์ ทุกโอกาสในเสาของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 55 เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดได้2ขั้นนะครับ ถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์นะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยมีโอกาส 75 เปอร์ล็อกเมืองคูณแล้วก็สุ่มข้ามมาทางคูณ2คูณ4คูณ8บนพื้นที่ของฉันทั้งหมดนะ ที่นี้นะครับมีแปลนก่อสร้างมีชาร์จโล่ทอง แล้วก็มีล็อกเมืองคูณนะ ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับนาริหรือไม่ก็หุ่นอยู่นะที่เนี้ย วิธีการหานะครับก็ตามหากระท่อมในป่า A บวก2ชิ้น ป่า Dark A 2ชิ้น และก็นกฮูกหลับ A 2ชิ้นนะครับ เพื่อนำมาแลกนกฮูกดำ S นะจากนั้นเราก็สะสมให้ครบตามที่ที่เราอยากจะได้นะครับ อยากจะได้จี้ใหม่เนี่ยก็หา S 6 อันนะทำให้เป็น Dark ได้ด้วย หรือถ้าใครอยากจะทำให้เป็นจี้ Dark ก็สามารถ หานี่นะครับนกฮูก S เนี่ย3อันเอามาแลกไม้กายสิทธิ์ Dark S ได้นะแลกได้1ครั้งนะครับผม มีจี้เลหลังเข้ามาด้วยนะครับ มีหมวกราชาที่ถูกเนเทศโดรนโลซูเปอร์ ก่อลอยฟ้าซูเปอร์ไดเมนชั่น ราชาที่ถูกเนเทศกักขัง อุปกรณ์เขียนแบบหุ่นยนต์สวิต หมวกอัศวินไทเทเนียมนะครับผม มีทำให้เป็น Dark ด้วยนะ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่นะ โอ้มี ฉลามน้ำลึกอควาทำให้เป็น Dark ได้ด้วยนะเกาะลอย บัตรเชิญเกาะลอยฟ้าสุขสันต์ก็สามารถทำให้เป็น Dark ได้บอดดอบโลซูเปอร์ก็สามารถทำให้เป็น Dark ได้นะครับ สนใจที่ไหนก็จัดกันเลยนะครับไป เราไปสุ่มกันนะ ผมมีเพชรอยู่ 23,000 นะครับ ที่ตรงนี้ ไม่มีให้สุ่มนะ มันให้มาสุ่มที่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ว้าว แพ็คละเท่าไหร่เนี่ย ชุดละ มี25 100 950ผมว่าซื้อทีละ950ดีกว่า มันได้10แพ็คนะ อ่ะซื้อนะครับปั๊บ อีกสักชุดไหม ปั๊บ2ชุดแล้วนะ ชุดละ950นะครับ อีกสักชุดแล้วกัน3ชุด 9 3 27 2,700 2,800อ่ะ ชุดแรก ตีไปเกือบ 3,000 นะ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่แหลกนะโอเค เปิดแล้วนะ จะเปิดทั้งหมดก็ได้นะแต่ผมขอเปิดทีละ หน่อยแล้วกัน A บวกมาแล้วหนึ่ง ผมจะหาจี้ใหม่ ต้องหา A บวกเนี่ย12อันเนาะ ตอนนี้ได้มา1นะครับ A โอ้โหแสงขึ้นขนาดนี้ <laughs> A A โอ้โหไม่ได้เลยเลย A โอ้โหสุดยอดไปเลย A เฮ้ยสามารถซื้อตรงนี้ได้นี่ ทีละ100นะ A ไม่ได้เลยเลย A ไม่ได้เลยเลย A ฮะ A ทำไมออกยากจัง A มาละชิ้นที่สอง A A 3,000อย่างน้อยๆก็ได้ A บวก3ชิ้นได้ไหม นะ อย่างน้อยๆก็ 3-4 อันได้ไหม A ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห 3,000 แรก ได้ A บวกมา2ชิ้น ซื้อ หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สอง สุ่มก็ไม่ค่อยออก <laughs> ตอนซื้อก็ยึกยึกยักยักอีก 3 3ชุด ชุดละ950เป็น 6,000 แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ มันเหมือนจะแหลกๆนะ เปิดเลยนะ เอ ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลย เอ ลองเปิดอันนี้ไหม รับที่ข้างล่าง รับอัตโนมัติเลยอ่ะ ผมลองเปิดแบบออโต้เลยนะ ปั๊บ ต่อแป๊บนึงนะ เผื่อเปิดแบบออโต้มันจะออกดี ต่อแป๊บนึงนะครับ ผมลองสุ่มที่เครื่องราง 14 15 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 เอบวก ปั๊บ ได้มา1อัน ฮะ <laughs> ได้มา1อัน ใช่ปะเนี่ย S ล่ะ โอ้ S บานเลย A ก็บานนะครับ โอ้ได้ A บวกอันเดียว เท่ากับ3อันแล้วปะ 6,000 ได้บวก3อัน โอ้ยอยากจะกรีดว่ะ <laughs> ตาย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  ดวงไม่ดีเหรอผมเนี่ย เดี๋ยวขาย วัตถุดิบที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกไปก่อนนะ ปั๊บ ไป ต่อ ปั๊บ ปั๊บ ลีลาเนาะกว่าจะหักได้ ปั๊บ ป๊าบ มันดีกว่าเดิมหรือว่ามันแย่กว่าเดิมวะแบบนี้ <laughs> สุ่มแบบเนี้ย มาซื้อแบบเนี้ย มันดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมเนี่ย จะ 9,000 แล้วนะ ได้บวกมา3ชิ้น โอ้ย มันค้างๆนะครับ มันหน่วงๆไงไม่รู้ อันนี้เปิดธรรมดานะ อีทเปิด ออโต้ก็ได้แค่อันเดียว ไอ้บวกอยู่ไหนลูก ไอ้บวกอยู่ไหน เอ ไม่ได้เลย มาเถอะโอ้โหแสงขึ้นขนาดนี้ เอ สี ขาดอีก8อันใช่ไหม ขาดอีกตั้งเยอะ เอ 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 โอ้โหแสงขึ้นขนาดนี้ เอ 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 ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลย โอ้ยยากไปไหนเนี่ยเพื่อนเอ้ย โอ้แทบจะไม่ออกเลยอ่ะไอ้บวกอ่ะออกยากที่หายนะ โอ้โหมาแล้ว6 9,000ได้มา6อัน ครึ่งทางละ อ่ะลงเรื่อยๆเลยนะ ปั๊บ ปั๊บ ป๊าบ ผ่านไปอะไรเนี่ย10,000อะเนาะ ประมาณ10,000มันง่ายกว่าเดิมหรือมันดูวุ่นวายกว่าเดิมวะเนี่ยอ่ะ7คือวุ่นวายกว่าเดิมไม่ว่าหรอก <laughs> แต่ขอให้ออกดีหน่อยอ้าว8มีอะไร9เอาเดี๋ยวไปขายวัตถุดิบที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันนะมันเด้งมาหน้านี้อ่ะ ไอ้ที่ มันล้นน่ะ แล้วมันจะ เด้งไปตรงนั้นทำไมไม่มีให้ขาย ใช่ไหมจะได้ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้9แล้วใช่ไหมเมื่อกี้9หรือ8ไม่รู้ มา เอสมาบาน แต่ว่าไม่ใช่วัตถุดิบนะเอบวก10แล้วป่ะ ไม่มีอะไร เอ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  โอ้โหแสงขึ้นขนาดนี้ เอ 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 เอโอ้ยมาเป็นพักๆนะ มาหายหาย ไม่มีอะไร มาละ11น่าจะ11นะ ไอ้บวก มันเด้งเข้ากล่องข้อความมันเนี่ย เดี๋ยวเราไปขายก่อนไหม เดี๋ยวขอไปขายก่อนนะ ขายขายขายก็อยากจะขายขายหมด ขอขายแป๊บนึงนะ ผมขายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป เช็คดูก่อนนะว่า ขาดเท่าไหร่นะครับ ปั๊บ อ๋อได้มาแล้ว11นะขาดอีก1อันนะครับ ขาด A บวกอีก1อัน ปั๊บ ปั๊บ ซื้อสักแพ็คหนึ่งไหมอ่ะซื้อไปเลยสักแพ็คหนึ่ง ปั๊บ เอ้ยเมื่อกี้ ยังมีเหลืออีก3อันนี่เนาะ มายังไอ้บวก ขาดอีกอันหนึ่งอะเฮ้ย ยังไม่มานะ ยังไม่มา มีใครเปิดได้แท็กซี่ไหมมั่งไหมเนี่ย แท็กซี่สนามบินน่ะ <laughs> ออกมาไหม ปั๊บเอนะ เอ เอ ไม่มีอะไร เอ มาเถอะโอ้ยครบแล้ว เปิดให้หมดนะ เอ เอ หมดเท่าไหร่เนี่ย 11,000 เหรอ 11,000 นิดๆก็พอได้อยู่เนาะ <laughs> จี้ธรรมดา 11,000 ป๊าบ เย็นใจเย็นใจเย็นป๊าบ ป๊าบ ป๊าบ แล้วก็ รับอุปกรณ์เขียนแบบโล่ซูเปอร์อันตรานะรับนะครับ เอาเวอร์ชันธรรมดาไปก่อนผมเนี่ยน่าจะซื้อไอ้แพ็ค dark อ่ะ เนี่ยแพ็ค dark 349ป่ะที่มันได้3อันน่ะ นี่ ที่มันได้3อันนะครับ คือผมเนี่ยมีจี้อะไรนะ ไอ้ดูดอควาน้ำลึกอ่ะ1อันแล้วผมอาจจะทำอีก จี้หนึ่ง แล้วก็ซื้อไอ้นั่นน่ะ dark 3อันน่ะ เพื่อจะได้แลก ไอ้จี้ dark 3อันนะนี่ผมยังไม่มีจี้เนี้ยไอ้โดนโลซูเปอร์เนี่ย1จี้อะที่ยังไม่มี แล้วก็จี้นี้ มีแค่เวอร์ชันธรรมดายังไม่ทำให้เป็น dark ถ้าผมเติมจะได้ S 3อันใช่ไหมเนี่ยจะได้อันเนี้ย3อัน ผมก็ จะแลกจี้ dark ได้3อัน จี้ใหม่กับจี้นี้ จี้ใหม่กับจี้นี้ แล้วก็อาจจะทำจี้นี้ นี่เนี่ย โดนโลซูเปอร์เนี่ยอีกสักจี้หนึ่งนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สุ่มก็ขอให้โชคดีหมดกันน้อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย